ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน วาระนี้จะน้อมนำเอาธรรมโอวาทคำสอนในทางพระพุทธศาสนามาคุยกับคุณโยม วันนี้ยกเอาธรรมะของหลวงพ่อพุทธทาสมาคุยกับคุณโยม หลวงพ่อท่านบอกว่าถ้าเราไม่พาตัวเองไปดีแล้ว ใครเล่าจะพาเราไปได้ คุณโยมทุกท่าน ธรรมะข้อนี้ตรงกับข้อที่ว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ โกหินาโถปโรชิยา ตนแลเป็นที่พึ่งของตน ใครแลจะเป็นที่พึ่งของเรา ถ้าตัวเราไม่สามารถนำเราประพฤติปฏิบัติบุญกุศลคุณงามความดีได้ ใครจะเป็นผู้ที่จะมานำเราให้ไปถึงบุญกุศลคุณงามความดีได้ แม้แต่พระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่าท่านเป็นเพียงแค่ผู้ชี้ทางเท่านั้น เราจะทำเราจะไม่ทำมันก็เป็นเรื่องของเราเป็นสิทธิ์ของเราที่เราจะเลือกเอง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราต้องการผลที่ดี เราก็จะต้องปลูกต้นไม้ที่ดีที่มันผลิดอกออกผลที่งดงาม คือสร้างเหตุก่อนแล้วผลจะดีตามมา อนุโมทนาสาธุบุญอวยพรให้ทุกท่านจงประกอบไปด้วยจตุรพิธพรชัย อันได้แก่อายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกท่านเทอญ